สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปิ๊กเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำการทดลองกิจกรรมที่ 3.2 นั่นเองค่ะ เรื่องการละลายของสารในน้ำวันนี้นะคะเด็กๆครูปิ๊กไม่ได้มาแค่คนเดียว เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าครูปิ๊กมากับใคร เดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญในวันนี้กันเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะครูดา
สวัสดีค่ะครูปิ๊ก สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้นะคะครูปิ๊กก็จะมีครูดามาเป็นผู้ช่วยในการทำการทดลองให้เด็กๆ ดูในครั้งนี้นะคะครูดาพร้อมหรือยังคะ
ๆพร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเด็กๆ และครูดาพร้อมแล้ว เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองในกิจกรรมนี้นะคะ ได้แก่ 1. น้ำกลั่น 2. ช้อนตักสาร 3. หลอดทดลอง 4. หลอดฉีดยา สารที่ต้องการทดสอบในวันนี้นะคะ ได้แก่ 1. แป้งมัน 2. ดิน 3. ทราย 4. น้ำตาล และ 5. เกลือค่ะ ก่อนที่เด็กๆ จะทำการทดลองนะคะ ให้เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ตอบคำถามก่อนกิจกรรมนะคะ อยู่ในหน้าที่ 90 และ 91 นั่นเองค่ะ เรามาตอบคำถามพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่าคำถามสำคัญในการทดลองนี้คืออะไรนะคะคำถามสำคัญในการทดลองนี้คืออะไร เด็กๆก็เปิดไปดูคำตอบนะคะ ที่เราต้องการถามในหน้าที่ 89 อยู่ด้านบนนี้ค่ะ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูตรงนี้ เราก็จะถามว่า สารแต่ละชนิดมีสมบัติ ในการละลายน้ำเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรค่ะ เอาคำตอบตรงนี้ไปตอบลงในข้อที่ 1 หน้า 90 ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ถามว่า ตัวแปรต้นของการทดลองนี้คืออะไร ตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่เด็กๆ หรือว่าสิ่งที่ครูปิ๊กนำมาในการทดลองมีอะไรบ้างที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือชนิดของสารนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ตัวแปรตามของการทดลองนี้คืออะไร ตัวแปรตามก็คือผลที่เกิดขึ้นจากเราทำการทดลองนะคะ ก็คือการละลายของสารในน้ำนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ตัวแปรควบคุมของการทดลองนี้คืออะไร ตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งที่ต้องมีปริมาณที่เท่ากัน อะไรบ้างที่เราต้องใช้เท่ากัน 1. ขนาดของหลอดทดลอง 2. ปริมาณของสารที่นำมาทดลอง 3. ปริมาณของน้ำที่นำมาทำการละลายนะคะ ต่อไปในข้อที่ 5 นะคะ ในข้อที่ 5 ให้เด็กๆนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกทับสารที่เด็กๆคิดว่าสามารถละลายในน้ำได้ดี นะคะ สามารถละลายในน้ำได้ดี และให้วงกลมล้อมรอบ ภาพสารที่นักเรียนคิดว่า สามารถละลายน้ำได้บ้าง มีอะไรบ้าง 1. แป้งมัน 2. ดิน 3. ทราย 4. น้ำตาลทราย 5. เกลือนะคะ นักเรียนคิดว่า สารชนิดใดบ้างที่สามารถละลายในน้ำได้ และ สารใดบ้างที่ละลายในน้ำได้บ้างนะคะ ก็ติ๊กถูกกับทำเครื่องหมายวงกลมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มทำการทดลองพร้อมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เติมน้ำกลั่นลงไปในหลอดทดลองทั้งหมด 5 หลอดนะคะ โดยใช้หลอดฉีดยานะคะ ปริมาตร 10 ml นะคะ เติมลงไปทุกหลอดเลยค่ะ เติมให้ครบทั้ง 5 หลอดเลยนะคะ ที่หลอดทดลองก็จะเขียนไว้นะคะว่าเราจะเติมอะไรลงไปสารชนิดไหนนะคะ เพื่อที่จะกันลืมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเติมน้ำลงไปในหลอดทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมสารชนิดต่างๆ ลงไปในหลอดทดลองนะคะ ซึ่งจะมีชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างละ 1 ช้อน อย่างละ 1 ช้อน เติมลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือแป้งมันนะคะ ต่อไป โอเคค่ะ นี่คือดินนะคะ หลอดที่3คือทรายค่ะ หลอดที่4น้ำตาลทรายค่ะ และหลอดสุดท้ายก็คือเกลือนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเติมสารลงไปในหลอดทดลองครบ5หลอดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเขย่าหลอดทดลอง ใช้เวลาประมาณ1นาทีนะคะ ในแต่ละหลอดนะคะ1นาที เดี๋ยวเราไปเขย่าพร้อมกันเลยค่ะ มาครูดามาเขย่าพร้อมกันค่ะ
ได้เลยค่ะครูปิ๊ก
เขย่าเลยนะคะ หลอดละ1นาทีนะคะ เขย่าไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตนะคะว่าสารแต่ละชนิดนะคะ สามารถละลายน้ำได้ หรือละลายน้ำได้บ้าง หรือไม่ละลายน้ำเลยนะคะ สังเกตค่ะ อันนี้ก็ที่ครูปิ๊กถือก็คือแป้งมันครูดาถืออะไรคะ
ค่ะถือทรายค่ะเด็ก
โอเค ต่อไปอันต่อไปนะคะ
ๆวางเลย นี่ค่ะ
ต่อไปที่ครูปิ๊กถือก็คือดินนะคะเราก็จะทำการเขย่าเลยนะคะ
ครูดา ครูดาถือเกลือนะคะ เกิดอะไรขึ้นดูด้วยนะคะเด็กๆสังเกตด้วย
สังเกตนะคะ โอเคค่ะ และอันสุดท้ายก็คือน้ำตาลนะคะ ที่ครูปิ๊กถืออยู่นี่ก็คือน้ำตาล เดี๋ยวเราก็จะเขย่าพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ สังเกตไปด้วยค่ะ
สังเกตเห็นอะไรไหมคะ โอเคค่ะ หลังจากครบ1นาทีทุกหลอดแล้วนะคะ เราก็จะทำการสังเกตหลอดทดลองนะคะ สังเกตหลอดทดลอง เดี๋ยวครูดาช่วยหยิบหลอดทดลองขึ้นมาด้วยค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
หยิบหลอดนี้ เด็กๆดูนะคะว่าแป้งมันนะคะ แป้งมัน ครูดาถืออันนี้ อันนี้คือแป้งมันนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าแป้งมันเนี้ยสามารถละลายน้ำได้ หรือละลายน้ำได้บางส่วน หรือไม่สามารถละลายน้ำได้เลย หลังจากนั้นให้เด็กๆนะคะ ติ๊กลงไปในช่องว่างนี้เลยนะคะ ว่าแป้งมันนี้มีการละลายแบบไหนละลายน้ำได้ ได้บางส่วนหรือไม่ละลายน้ำนั่นเองค่ะ ติ๊กลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะครูดาก็คือดิน
ดิน
ดินค่ะครูดานี่ค่ะดิน
โอเค
ต่อไปนะคะหลอดที่2ก็คือดินนะคะเด็กๆสังเกตสิคะว่าดินสามารถละลายในน้ำได้บ้างหรือไม่ละลายเลยนะคะเด็กๆก็ทำการบันทึกผลลงไปในข้อที่2ตรงนี้นะคะแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะเลือกเลยนะคะว่าสามารถละลายน้ำได้ละลายน้ำได้บ้างหรือไม่ละลายน้ำค่ะต่อไปหลอดที่3ค่ะครูดา
เป็น
ทรายค่ะ
ใช่ค่ะได้เลยใช่ใช่ใช่เริ่มลงแล้ว
ทรายค่ะทราย โอเคค่ะทรายนะคะเด็กๆก็สังเกตนะคะสังเกตว่า ทรายสามารถละลายน้ำได้หรือเปล่านะคะถ้าละลายได้เด็กๆก็ติ๊กถูกในช่องละลายน้ำได้ดีต่อไปละลายน้ำได้บ้างหรือไม่ละลายน้ำค่ะต่อไปเลยค่ะครูดาน้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทราย
เด็กๆสังเกตนะคะน้ำตาลทราย
สังเกตเลยค่ะ
มองเห็นไหมคะมองเห็นไหมคะ
ไปใกล้ๆ
อันนี้ก็คือน้ำตาลทรายนะคะเมื่อเด็กๆสังเกตแล้วให้เด็กๆบันทึกผลลงไปเลยค่ะว่าสามารถละลายน้ำได้ดีละลายน้ำได้บ้างหรือไม่ละลายน้ำจากที่เด็กๆสังเกตเห็นนะคะ สังเกตได้เลยค่ะ ติ๊กลงไปในช่องเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปหลอดสุดท้ายนะคะหลอดทดลองหลอดสุดท้ายก็คือเกลือค่ะ
เลย
เด็กๆมาสังเกตพร้อมกันนะคะครูดาโชว์ให้เด็กๆดูเลยค่ะ เห็นเกลือไหมคะโอเคนี่ก็คือเกลือนะคะหลอดทดลองที่ เราเติมเกลือลงไปนะคะสังเกตค่ะว่าเกลือสามารถละลายน้ำได้ดีหรือละลายน้ำได้บ้างหรือไม่ละลายน้ำเลย นะคะให้เด็กๆติ๊กถูกลงไปในช่องใดช่องหนึ่งนะคะในตารางบันทึกผลของเราโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะครูดา เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เราบันทึกผลกิจกรรมการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมา ตอบคำถามหลังทำกิจกรรมกันนะคะในหน้า 92 ค่ะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างหน้าคำตอบที่ถูกต้องและตอบคำถามค่ะ ข้อที่ 1 ผลการทดลองเป็นไปตามที่ตั้งสมมุติฐานหรือไม่อย่างไรนะคะ ช่องแรกก็คือเป็นไปตามที่ตั้งสมมุติฐานนะคะถ้าเด็กๆเป็นไปตามที่ตั้งสมมุติฐานไว้ก็ติ๊กถูกช่องนี้คืออะไรคะเช่น สารบางชนิดสามารถละลายน้ำได้ดีสารบางชนิดสามารถละลายน้ำได้บ้างและสารบางชนิดไม่สามารถละลายน้ำได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 สารชนิดใดบ้างที่ละลายน้ำได้ดี เด็กๆก็ไปดูจากตารางบันทึกผลนะคะว่าสารชนิดไหนที่สามารถละลายน้ำได้ดี ข้อที่ 3 สารชนิดใดบ้างที่ละลายน้ำได้บ้าง นะคะ ก็ไปดูจากตารางบันทึกผลเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 4 สารชนิดใดบ้างที่ไม่ละลายน้ำนะคะ เด็กๆก็ไปดูคำตอบจาก ตารางบันทึกผลได้เลยนะคะ และข้อที่ 5 นะคะ สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรนะคะ เราก็จะมาสรุปผลการทดลองพร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งจากการทดลองนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสารต่างชนิดกัน ก็จะสามารถละลายในน้ำได้ต่างกันนั่นเองค่ะ เราก็เอามาสรุปได้เลยนะคะสำหรับการทดลองในวันนี้นะคะ เด็กๆก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ